ไปด่า GAGEENANG ให้แก๊งโกไฟแรกผม อุ้ยเอามาทีได้ป่ะครับไอลงไอหลุยอะจุดอ่อนไอไมนัทถ้าด่ามันหอบแดก พี่ว่ามันเลือนไหม
ปกติผมเห็นเขาเป็นอย่างนี้
ทำไมดี2 แฉกเนี่ย
2 แฉกนี่เอา แก๊งแดงด้วย
อะไรมุ่งๆเนี่ยลูกกูชอบ
ผมไม่ชอบนะพี่อย่าพูดอะไรแบบว่า อย่าพูดอะไรลามกลามก
เอางี้นะพอเราสู้มือเขาจะเป็นคนเงียบทันที
กลัว กลัว
เขานั่ง
ขายกันตรงนี้เลย คือวันที่29เนี่ยฮันอะแบบมีธุระไปกรุงเทพใช่ไหมแล้วเขาบอกฮันว่า29มีธุระเหมือนกันเลยไปกรุงเทพเหมือนกันเลยนี่ก็เลยบอกเออกินข้าวกันไหมล่ะเขาบอกว่าไม่เอาอ่ะไม่กล้าเจอ เป็นไง นี่ซ้าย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 ลีโออยู่ซ้าย
ไอเลโอเมกอไอเลโอเมกออยู่ไหนวะ
รู้จักกันเหรอคะ
รู้จักครับรู้จักกันครับตอนที่อยู่นี่ครับสตาร์เอ้ยนี่สตาร์เนี่ย
ไหนครับ
เป็นแบบนี้ไง
เลโอเมกอ
สวัสดีเพื่อน
มาดิเพื่อน
พี่พีเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหอันนี้ชุดที่ผมจะเข้าโกดแล้วก็หนีไปเข้า SMD ครับ
อะไรแล้วเป็นอะไรอ่ะตีปะล่ะ
อ่ะมึงเอาปะล่ะ
โอ้มึงเอากับ GAGEENANG ให้เราก่อน
ปักไปทั่วเลย
กูแพ้มาตอนไหนด้วย
พอเขาจะเอาจริงแม่งไม่กล้า
เอาปะล่ะ
เออมึงกล้าแต่โผล่เปล่าไอ้เหี้ยมึงกล้าเปล่า
วันนี้มันมีตีวันนี้แม่ง
แต่ปากก็กูตีต่อได้
วันนี้มันมีตีวันนี้มันมีตี
ตีต่อได้ตีต่อได้
ไม่เอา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 เดี๋ยวแก๊งพี่เขือก็บอกว่าเพียแล้วก็มาอันนี้อีกครับ
ดี
ครับ
พี่เดี๋ยวพี่กดอันนี้ให้ดีแค่ไปกด
ครับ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 
ไม่ชอบนะที่ไปกดคนที่พี่ไม่ชอบนะ
โอ้ย
โอ้แม่งเดินไปอย่างไวอ่ะโอ้แม่งเดินไปอย่างไวอ่ะแม่งเดินไปอย่างไวอ่ะ
เห็นเต็มเลยอ่ะ
พี่เขือพี่เขือ มันวิ่งไปหามึงคนแรกเลยพี่เขือ
อีกที
โอ้ตบหน้า
พี่ยอมพี่เขือ
อีกคนอีกคนอีกคน
พี่เขือพี่ยอมหมอ
ส่งไปแล้วส่งไปแล้ว เอ้า
เอ้าเฮีย
เอาอย่างนี้โดน2-1เลยนะ
ขอโทษขอโทษครับพี่แป๊ะขอโทษขอโทษขอโทษครับพี่
พี่เขือพี่ยอมหมออะไรเงี้ยพี่โดนตบอ่ะ
อันนี้ดิมเป็นรุ่นใหญ่แล้วไปอยู่ SMD อ่ะ
ไม่ใช่พี่พี่พีเคตอนนั้นนะพี่ส่งแล้วผมไม่ได้กดให้ใครใช่ไหมแล้วมัน
นี่ SMD เจอกันหลัง
เฮ้ย
เ
ฮ้ยพี่เขือขอโทษ
สวยหลักฐานมัดตัว
เฮ้ยพี่เขือขอโทษ
เฮ้ยพี่เขือคุณถ่ายทันได้ไงวะ
ลองกดพินสกี
พี่เขือขอโทษพี่เขือขอโทษ ขอโทษพี่ขอโทษขอโทษ
คนยืนเยอะด้วยเขือจะยอมมะเนี่ย
หน้ากลางวงใหญ่ด้วย
ขอโทษพี่ขอโทษ
ไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าตอนนี้มันเต็มโหดนะไอ้เหี้ย
ไม่ แต่ผมเชียร์สเต็ปโหดนะที่เจอกับเคดีผมเชียร์สเต็ปโหดนะ
ไม่แต่กี้มันตบหน้าพี่อะพี่ยอม
ใช่ครับสวัสดีครับพี่ชาย
ผมเชียร์สเต็ปโหดนะผมเชียร์สเต็ปโหดนะ
ไม่ต้องมาเชียร์กูไม่ต้องมาเชียร์กู
เอาผมเชียร์พี่ แล้วผมเอางี้ผมจะแทงแก๊งพี่อะพี่ไม่ล้มจริงๆใช่ไหม
เอาเลย
ไหมพี่เขือครับพี่
เฮ้ยกูไม่ได้ล้ม
ไม่โกอยู่ไหม
ได้โก
เอ้ยกูล้มกูล้ม
มันนี่พี่มันนี่
ฮะ
มึงแทงเคดีดิ ถ้าอยากได้เงินอ่ะ
จริงปะเนี่ย
เออจริงจริง มีเกมอ่ะ
มี300,000อ่ะ
เก็บไปเถอะ
ไอสัตว์มีแต่คนหมิ่นกันน้อยไอ้เหี้ยพี่แปะครับพี่
เขาก็เป็นอดีตพ่อ
พี่ ในวงไฟพี่ลั่นจัดเลยเหรอผมเห็นนะ
เป็นเพื่อนฮันเนี่ย
มันก็ไม่ได้ลั่นขนาดนั้นหรอก
มันก็ลั่น
ปากคลองปากคลองล่วงสอง
ภาพรวมปี2025
แต่พี่ก็แค่แบบ เขาเรียกว่าอะไรไปตามปล่อยใจไปตาม feel
ปากคลองล่วงสองเหรอพี่แปะ
เออ ไม่คือคนมันชอบแบบว่ามาขิง FPS กันใช่ไหมว่าแบบ FPS วิ่งเท่านู้นเท่านี้ ถามพี่ว่าวิ่งเท่าไหร่ พี่ก็บอกไว้ไปว่าพี่ไม่ได้ใช้ FPS ในการเล่นพี่ใช้ฝีมือในการเล่น
ครับพี่ ผมต้องพูดอะไรต่อ
เฮียพีเคนี่เฮียตอมอตรงนี้ไหมตอนเรียน
ไอ้ดีอื้อเลยจบละ
ก็ ผมเชื่อไงพี่ผมเชื่ออุ้ยเดี๋ยววันนี้พี่เดี๋ยวผมไปด่ากับกินดังให้แก๊งโกดมา
อุ้ย
เดี๋ยวไปด่ากันอย่างเงี้ยอย่าตามมานะอย่าตามมาพี่พีเคมาได้อ่ะพี่ฮันมาได้พี่พีเคอ่ะมาได้กาลันปะเนี่ยกาลันอย่าตามนะกาลันอย่านะ
ไม่ได้เปลี่ยนให้เหมือนกันทำไม
เมื่อวานเพิ่งมีคนออกแก๊งแล้วพี่พีเค
โลครับสู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ
อ้าว
ครับผม
ผม
ไม่เหมือนที่พูดไว้
วินร้อยนะครับ ไฟแรกผม
ร้อยครับวันนี้วินร้อย
อุ้ย
ไม่เหมือน
ไฟแรกแทงไป
ไม่เหมือนที่พูดนะ
10 ล้าน5 ล้านอะไรก็ได้
อุ้ยเอาดีครับเอาดี
แล้วแทงกับผมได้นะครับ แทงผมกับผมเลย
ๆฮะอ๋อฮะให้ผมแดงเลยครับ แทงกากินังเหรอ แล้วแทงกับแก๊งกากินังอ้าวถ้าอ้าว
ไม่ใช่เขาพูดเล่น
อ๋อ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
โอเคครับโอเคครับเอาสู้สู้สู้ๆนะครับกากินังผมไว้ใจจัดเลยเอามาทีได้ป่ะครับไอ้ลงไอ้หลุยอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมบอกจุดอ่อนนะ
ถ้าเกิดว่าจะแทงสัก10 ล้านมาแทงกับกินนังได้เลย
ให้ผมบอกจุดอ่อนแก๊งมันไหม
ไหนนะขอ
เอางี้ครับ
งานทำไมเพื่อนแก
จุดอ่อนไอ้ไมนัทถ้าด่ามันหอบแดกแน่ ด่าจี้ไปเลยครับ คนชื่อไมนัทจี้ไปเลย จี้ไปเยอะๆมันแบบ ขาดคนเล่นลี่เลยครับ อย่างเงี้ยขาดคนเล่นพี่ต้องจี้มันเยอะๆโอเคไหม
ไม่เป็นไรกลัวเดี๋ยวเขาช็อกเลยเขาหอบขนาดนั้น
อุ้ยเล้านะยังเล้านะยังมี
ครับก็กลัวไงก็เห็นทำซะขนาดนั้นก็กลัว
อ๋อแล้วเดี๋ยวผมถาม reaction พี่หัวเหลืองนะพี่ว่ามันเลือนไหมที่หน้าสภาตะเกียครับ ที่มันมาด่าครับ
อ๋อไม่ครับไม่ปกติ
ปกติเนาะ
ปกติผมเห็นเขาเป็นอย่างนี้ก็ปกตินะไม่น่าเรียน
โอ้โหอ๋อเป็นปกติของแก๊งเขาอะไรอย่างงี้
ไม่รู้ว่าผมเห็นปกติเขาก็เป็นอย่างเงี้ยก็ปกติครับ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะก็ปกตินะเขาว่า
อ๋อโอเคครับโอเคครับมันก็เป็นความหมายด้วยในแหละเนาะครับเนาะมีความ
นั่นแหละครับถ้าเขาคิดได้ก็
พลังงานบวกชนบวกเนาะ
โอเคครับสู้ๆนะครับพี่สู้ๆ
ครับ
พี่พีเค
ลั่นๆนะพี่ลั่น
แต่ไอ้ดี้ใส่เสื้อ SMD แล้วย่อนี่คือไม่ได้
ๆอะไรพี่หลัง29เดี๋ยวรู้กันหลัง29เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวเสดี้มาแน่
คือ
หลัง29เสดี้มาแน่
ใส่เสื้อตัวนี้แล้วห้ามย่อรู้ไหมเนี่ย
จริง
หลัง29อ่ะมาแน่
ใครสอนเองมันเนี่ย
มาแน่พี่
ใส่เสื้อแก๊งแล้วไปนั่งย่อให้เขาเนี่ย
หลัง29
ถ้าตายอยู่เนี่ย
ไม่เหมือนที่สตาร์โลเพเลยแบบติดบงติดบั้ง
ถ้าตายอยู่กลับมามันจะเกิดไหม
เดี๋ยวเอาภาพนั้นไปเก็บก่อนพี่เอาภาพนั้นไปเก็บก่อน
ไม่รู้เว้ย
นั่นนะบอกโก้ก่อน ฮัลโหลครับแกงโกด แกงโกด แกงโกด โอ้เฮียอยู่เลยวะโฟนสู้ๆนะเพื่อนโฟนโฟน
ครับ
โฟนสู้ๆนะเพื่อน
พี่โฟนของผมบอกเขาไป
สู้เพื่อน
สู้เพื่อนสู้สู้สู้
ครับ
ต้องขออภัยที่ไม่อยากสู้ๆ
พี่พี
GAGEENANG
สวัสดีครับ
เฮ้ยไอเฟกเหรอ
ไม่ใช่เฟกไม่ใช่เฟก
อ๋อ
อ๋อนี่คือ
ไอไฟไอไฟไอไฟ
ไม่ใช่ไฟไม่ใช่ไฟ
อ๋อพี่เดวิด
ไม่ใช่ไม่ใช่เดวิดไม่ใช่
กูรู้ละอันนี้รู้จริงรู้จริง
ใคร
แป๊บนึง
ไม่แบบอาเคว่าใคร
พี่วินพี่วิน
เฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ย
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
เข้าวอลไปดูชื่อมา
โอ้โห
พี่วินครับสู้ๆนะครับพี่
โอ้ยขอบคุณมากจูดี้ของครับ
ครับพี่ด่าสุดไหมอ่ะ
อุ้ยด่าสุดเดด่าสุดเสียงฮะ
โอเคครับพี่สู้ๆนะครับพี่ชายไหวไหวครับพี่
เอางี้ว่าดูเกนจิดีกว่าไปดูเกนจิดีกว่า
เอามันแตกเลยเอามันแตกเลย เอามันแตกนะขอเอามันแตกนะ
SMD อยากบอกอยากตี G2N SMD บอกอยากตี G2N
ก็เอาเลยเอาดิผมกล้า
ทำไมดีสองแฉกเนี่ย
สองแฉกเอาก็ผมก็เชียร์สเต็ปโหดกับ SMD นั่นแหละพี่มันเลยสองแฉกผมเชียร์สเต็ปโหดกับ SMD
เอาแล้วโกดอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ผิดผมเชียร์สเต็ปโหดกับโกดผมพูดผิดอันนี้ผมพูด
ก็เราไม่พูดนี่คือไม่เปลี่ยนแล้วเมื่อกี้
ผมพูดผิดผมพูดอ่ะผมเชียร์สเต็ปโหดกับโกดวันเนี้ย
ก็คือได้จัด
พี่ผมเลยโดนด่าว่าสองแฉกไงเพราะว่าผมเชียร์สองแก๊งสเต็ปโหดกับโกด ใช่ครับ
ใจรักจริงพี่เคเนาะแบบนี้
ขอหน่อยดิ
ฮะ
เอ้า
ฮะเอาจูดี้เปิดนะ
โทษพี่โทษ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 ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
จูดี้บอกไม่หลอกแต่ก่อกวน
หลัง29เจอกันนะสัตว์จะโกดจะอะไรบ้าง
ผู้หญิงกับผู้หญิง
พี่ครับเจอกันหลังรีครับ
เจอกัน
พี่ฮันเจอกันหลังรีครับ
โอเค
พี่ชายพี่สาวเจอกันหลังรีครับ
เจอกันครับ
เพื่อนเพื่อนใครเรามาที่หนูฝากด้วยนะยาใจไม่เพื่อนที่นี่
ได้
ได้ฉันจะฟังเขาร้องเพลง
And how careless we could be.